ที่นี่คือ เกาะลำพูนะทุกคน ที่มา ที่มาออกกำลังกาย ตรงนู้นคือตัวเมืองสุราษฎร์ธานี น้ำ วันนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้น แล้วก็แรงมาก
ในแก๊งนั้นนะแพปลาก็มีกุ้ง
ทุกคนเห็นไหมคะ ในบาง ฝั่งนู้นก็เรียกในบาง นี่คือหัวโค้ง หัวโค้ง เขาเรียกทางสีแพร่ง แต่เป็นทางน้ำนะ น้ำสีแพร่ง ไม่ใช่อ่าถนนนะคะ อ่ะ วิ่งให้ดูสักแป๊บแล้วก็ อย่าโกและพี่อย่าสู้ๆ วิ่งให้ได้สัก หนึ่งนาทีแล้วค่อยโพสให้เพื่อนๆเห็น นั่นคือสุราษฎร์ธานีนะตัวในเมืองสุราษฎร์ นี่ทุกคนดูน้ำนะ น้ำนี่น้ำเกาะลำพู แม่น้ำตาปี วันนี้น้ำไหลแรงมาก เห็นไหมคะ น้ำจะไหลแรงมาก มันจะไหลลงสู่ทะเล เออน้ำนี่จะไหลลงสู่ทะเล แล้วนี่มันจะเป็น เป็นสวนสาธารณะ เกาะลำพูสุราษฎร์ธานี แล้วทุกคนก็จะมาออกกำลังกายกัน ข้างหน้าก็มีอยู่คู่หนึ่ง ส่วนข้างหลังก็มี มีคนอ๋อมี <laughs> ถ้ามัน ในทุกคนนะน้ำมันขึ้น เดี๋ยวให้ดู ทางที่วิ่ง น้ำมันขึ้นปกติน้ำมันจะไม่ขึ้นขนาดนี้นะ พี่มาวิ่งอยู่หลายปี พี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ปีนี้ถือว่า แปลก น้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้นถึงนี่เลยนะ น้ำมันขึ้นถึงนี่เลยเพื่อน เห็นไหมคะ น้ำมันขึ้น ตรงโน้นคือ ที่ไฟสีฟ้า นั่นคือโรงแรมสยาม เอ้ย โรงแรมวังใต้นะทุกคนนะ ที่ไฟสีน้ำเงินน่ะ นั่นคือโรงแรมวังใต้นะคะ สุราษฎร์ธานี อืม ว่ายุงกัดขาเพื่อนดูนี่ น้ำมันขึ้น ปกติเรามาวิ่งมันจะไม่มีน้ำแบบนี้ แต่เราไม่ได้มาเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ฉีดวัคซีน ทุกคนดูนะ น้ำมันขึ้น มีน้ำเราวิ่งไม่ได้เดี๋ยวลื่นล้ม ต้องค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไป นี่คือเกาะลำพูสุราษฎร์ธานี ถ้าเพื่อนคนไหนจะมาเที่ยวสุราษฎร์นะคะ โทรหาเรานะ แล้วก็ ให้มาพักแนะนำเลย ถ้าอยากจะมาออกกำลังกายที่เกาะลำพูนะ ให้เพื่อนๆมาที่โรงแรมสยามธารา อ่า แจ้งเลยว่าจะขอเข้าพักโรงแรมสยามธารา แล้วพอออกจากโรงแรมแล้วขึ้นสะพานมาจะเป็นเกาะลำพูแล้วจะมาออกกำลังกายนะทุกคนนะ นี่มันมืดแล้ว เออ พี่มามืดแล้ว ก็เลยว่า บรรยากาศมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ แต่ แต่ดีมาก อ่า เขาทำดีมาก เขา เขาติดไฟทุกจุดเลย ไม่น่ากลัว อ่า ถึงจะมามืดมันก็ไม่น่ากลัว อ่า กินให้ดูก็ คนมาดูปลอมไปแหลม <laughs> ตอนนี้ก็เลยมาวิ่งให้ดูว่าจะมีคนดูไหมคะ นะคะ ก็ยังมีคนออกกำลังกาย ทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย